ความน้ำหมูแดงที่แบบ ไม่แบบแดงอ่ะ
หอม
เออไม่รู้ว่าแบบ
อย่างแล้วก็ข้นเออไข่ยางมะตูมเออ
เขาดูไข่ยางมะตูม แล้วจะบอกว่าร้านเนี้ยคือสะอาดถูกสุขอนามัยมาก
อ่ะฮะ
ถูกปะ
สุขาลาละไมคืออะไรคาราลาละไม
เออก็ลิ้นมันรัวปะพี่เคยผ่านวิกฤตที่เขาจะบอกโลกแตกมาแล้วหนึ่งครั้ง
คาไม
แล้วหน้าเราอะแตกแล้วจ้ะ
โตเกียวลุงโกโบรินะครับแต่ป้าขาย
อืม อืม
มาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองคนนะคะ ในรายการหาทำนะ
เช่นเดิม
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็ อี พี ที่สี่แล้วอุ้ยเยอะจัง ตอนนี้เราอยู่ที่ปากทางสายหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของเราสองคนเหมือนกัน
ใช่
เป็น feel แบบยกเยาวราชมาอยู่ที่นี่คุณผู้ชมเนี่ยที่อยู่ฝั่งธนแต่ว่าขี้เกียจจะเดินทางไปต่อคิว
ถูก
หรือไปเดินแต้แวดว่าเราจะต้องกินอะไรเนี่ย
ใช่ช่วงนี้ร้อนอยู่ๆก็ร้อนโดยไม่มีสาเหตุ
มาที่นี่เนี่ยครบจบในร้านเดียวนั่นก็คือร้านเจ๊สมนึกอร่อยเยาวราชสายหนึ่ง
เออมากินอย่างเดียว ใช่ชื่อเจ๊สมนึก ใบไม้
แม่งอร่อยทุกอย่างอ่ะ มันไม่รู้ว่าจะต้องแบบแนะนำยังไง
ใช่
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะสั่งอะไรบ้าง
อร่อยทุกเมนูอีกแล้วครับท่าน
ตามมาดูค่ะ เราสองคนอ่ะก็สั่งมาแล้ว เดี๋ยวมารอดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้มาประจำมาบ่อย
ใช่
เพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากออฟฟิศเราเนาะ ปกติแล้วพวกเราก็จะชอบสั่งข้าวหมูดงหมูแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออถ้าถ้าเป็นแบบว่า signature จริงๆจะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบก๋วยจั๊บหมี่เกี๊ยวเย็นตาโฟ
อ่า
เออ
แล้วก็จริงๆร้านเนี้ยมี option เสริมเยอะมาก อย่างที่บอกคือเหมือนยกเยาวราชมาจริงๆไม่ว่าจะเป็นแบบ
ใช่
ซอปูเอยปอเปี๊ยะสดเอยอะไรที่แบบเหมือนแบบ
อืม ก็ จริงๆเขามีพวกแบบโลกจิ้มอะไรอย่างเงี้ยด้วยเออ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็มาดูเอาแบบกรุบกริบก่อน
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเลี้ยวเข้ามาอย่าเข้าร้านผิดนะมันจะมีสองร้านเอออันนี้บอกไว้ก่อน
อ่ามันจะมีบะหมี่จอมพลัง ซึ่งแต่ว่ามันก็ดูง่ายอ่ะบะหมี่จอมพลังอ่ะคือจะเปิดตอนเย็น
ใช่ จอมพลังแม่งก็แม่งก็จะจอมพลังจริงเพราะว่าป้ายแม่งใหญ่มาก
เออสีแดงก็จะอยู่ติดกันเลย
แต่ว่าเจ๊สมนึก ก็จะเป็นแบบว่าร้านเป็นคูหาย่อมๆกว่าหน่อยแต่ว่ารสชาตินี่คือบอกว่าบอกเลยว่าเออสูสี
อ่า ก็ไม่ย่อมนะจ๊ะ ก็ยกเยาวราชจริงๆ ของจริง
ใช่สู้กันได้ อ่ามาแล้วครับ
ที่สุด อ๋อ อันนี้เป็นข้าวหมูแดงรวมปะคะ อ่า หมูแดงรวม นี่คืออยากให้เห็น ความน้ำหมูแดงที่แบบ ไม่แบบแดงอ่ะ
หอม
เออไม่รู้ว่าแบบ
อย่างแล้วก็ข้นเออไข่ยางมะตูมเออ
เขาดูไข่ยางมะตูม แล้วจะบอกว่าร้านเนี้ยคือสะอาดถูกสุขอนามัยมาก
อ่ะฮะ
ถูกปะ
สุขาลาละไมคืออะไรคาราลาละไม
เออก็ลิ้นมันรัวปะ
คาไม พริกนี่ก็คือแบบว่าเอาสำลีอะไอ้ที่เป็น cotton bud อะ
เออ ปั่น
เออเข้าไปข้างในก็คือดึงดึงเม็ดออกมาแล้วก็ค่อยใส่เม็ดกลับ
เออแหละมันเรื่องมาก ความเล่นใหญ่รัชดาลัยหนึ่ง
เออไทยนี่ก็ต้องเป็นตามือที่หนึ่งเพราะว่าร้านอยู่สายหนึ่งไม่เกี่ยว
ถ้าเป็นมือที่สามโดนนะ บอกก่อน
มือที่หนึ่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องแบบมือที่หนึ่ง
หนึ่ง
อบอวบ
นี่เท่าไหร่ห้าสิบ
อืม
งงไปหมด
ดอกแก้วสี่สิบนะคะ
อ๋อสี่สิบ
<laughs>
ไม่ได้
ราคาผิด <laughs>
ไม่ได้นะ วันละห้าผิด
สี่สิบสี่สิบอ่าผิดผิด
เออ เป็นข้างในเป็นไส้อะไรครับ
อ่า
มันมีเต้าหู้กุนเชียง แล้วก็มีแตง
อ่า
อืม
ก็มีไข่
ครับ
อ่ะ
ถั่วงอก
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่กินแตงเดี๋ยวมาดู
เอ้ยอันนี้ผมกินได้
อ่ะ
บางทีอะไรที่มันอยู่ในอย่างเงี้ยกินได้
อ่าช้อนมาลองช้อนมาลองก่อน
กิน
กิน
อืม
เป็น
อร่อย
ก๋วยจั๊บ
นี่ของผม
สึนามิอืมเห็นนี่เห็นไหมที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยว
นี่มีของอร่อย
มีจ้อปูนะครับ
ไหนพี่โอสั่งแค่หนึ่ง
มันหนึ่ง
หมายถึงหนึ่งเส้นมีก๋วยจั๊บ
น้ำเป็นน้ำใสใส่พวกเออหมู
อ่ะดู ตับเป็นตับไส้เป็นไส้โอ้โหมายกเครื่อง
อันเนี้ยถ้าร้านไหนที่เด็ดจริงอ่ะจะต้องเป็นเอ่อหอมพริกไทยซดเข้าไปแล้วเหมือนแบบซดนรกโลกันนะเว้ย
อืม อืม
คือมันจะเย็นเอ้ยเย็นที่อะไรมันจะร้อนเออ
หวบเหมือนโดนกรอกด้วยน้ำกระทะทองแดงอันนี้เคยกินป่ะน้ำกระทะทองแดง
ไม่เคยแต่คิดว่าน่าจะได้กินอยู่
วันหนึ่งอะเนาะ
เออในอนาคต
อืมบะหมี่ต้มยำเข้มข้นโอ้โห
อ่าเออเอาบะหมี่ก่อน
ข้นเกินเรื่อง บะหมี่ก็จะมีความบะหมี่เส้นเล็กๆอ่ะเดี๋ยวขอ
เหมือนบะหมี่ บะหมี่ทำเองอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มาที่จอปูต่อใช่บะหมี่ทำเอง ก็จะมีความน้ำจิ้มอยู่
ว้าว
อือหืออืมความอร่อยอร่อย
ไง ร้อน ลองไหม
อ่ะอยากให้เห็นค่ะปูอ่ะคือปูไหนก็ไม่สู้ปูอ่ะ ปูกี้ก็ต้องยอมอ่ะ
เดี๋ยว ฟองเต้าหู้โคตรกรอบ
อืมกรอบมากเนี่ยได้ยินเสียงปะ อืม อร่อยอ่ะชอบ
เอออร่อย
อืม
คือเขาจะมีความแบบว่าบางร้านอะเวลากินแล้วแบบพอทอดไม่พอดีอะแป้งแม่งไม่สุกแล้วมันจะหนืดมันแบบแงบแงบเคี้ยวแล้วมันแบบสภาพภายนอกน่ากินมากแต่ว่าข้างในไม่อร่อยแต่นี้คือ
อืม happy
อร่อย
แล้วก็เอางี้ด้วย
ให้ตากล้องกินก่อน
ขอกินข้าวหน่อยอืมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าที่สั่งไปเนี่ยเหลือหรือว่าไงต่อ
อ่า นี่ถ่ายไว้อยู่เหรอ
อืม
เมื่อกี้พูดค้างไว้จะบอกว่าคือจริงๆแล้วไอ้ก๋วยจั๊บที่ดีอ่ะก๋วยจั๊บน้ำใสที่ดีอะมันต้องแบบหอมพริกไทย
อืม
ซึ่งนี้ถือว่าโอเค
แล้วก๋วยจั๊บที่ไม่ดีอ่ะ
ก็คือต้องถูกลงโทษ
ด้วยการ
เออดู theater นะ
จริงๆวันนี้เราถ่ายวันที่อะไหรนะ วันนี้
ยี่ยี่สิบสองเมื่อคืนคือคืนที่เขาบอกว่าโลกแตก
โลกกระแตก
ตามอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรมายันมายันเลย
ไม่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังปกติเป็นคนเชื่อเรื่องพวกนี้มาก <laughs> นี่เคยผ่านวิกฤตที่เขาจะบอกโลกแตกมาแล้วหนึ่งครั้ง แล้วหน้าเราอะแตกกระจก
ซึ่งนั่นคือแปดปีที่แล้ว
แบบปีที่แล้วตอนนั้น
มันเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นปีสองพันสิบสองใช่ไหมตอนนั้นยังอยู่เรียนอยู่มหาลัย
อยากใช้ว่ายังเรียนอยู่มหาลัยเรียนตั้งมหาลัยแล้วตอนนั้นอ่ะอ่ะเล่าต่อ
เนเนี่ยจะเป็นอีกร่างหนึ่งซึ่งร่างนั้นน่ะ
ซึ่งใครอยากเห็นอ่ะเดี๋ยวอดใจก่อน เดี๋ยวผมจะเอาให้ทุกคนดู
แล้ว แล้วทีนี้แล้วทีนี้เราอะก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องเด็กชายบาบูจำได้ไหมเด็กชายบาบู
อ่า คืออะไร
อ่าน่าเชื่อมาก
เป็นข่าว
มันเป็นข่าวเด็กชายบาบูที่เขาเขียนคำทำนายไว้นู่นนี่นั่นเกี่ยวกับโลกแล้วเป็นคนเรื่องโหราทรงโหราศาสตร์อะไรนี้เชื่อหมดทุกอย่างก็อินจ้ะเสร็จปุ๊บฉันก็รู้ข่าวมาตอนนั้นแล้วฉันก็แบบว่าขอท้อใจมากว่าแบบเออยังไงดีโลกจะแตกแล้วแล้วฉันก็เหมือนแบบช่วงนั้นนะเป็นช่วงมหาลัยที่เราก็เพิ่งเข้าแบบเฮลเฮลอะเนอะสมัยสาวๆอะเราก็แบบ
อ๋อเออ ตอนนี้แก่แล้วเหรอ
ก็ยังไม่แก่ก็ย้อนไปไม่กี่ปีใช่ไหมแล้วเราก็เออบอกกับเพื่อนว่ามึงเพื่อนก็บอกมึงพอเราเลิกกินแล้วอ้วนอะไรอย่างเงี้ยเราสั่งทุกอย่างเป็นพิเศษหมดเลยอ่ะเออแล้วเพื่อนก็บอกว่า
เพราะคิดว่าโลกจะแตก
ใช่เพราะเราบอกว่ามึงกินไปเถอะอีกไม่นานแล้วโลกจะแตกเราก็เครียดแล้วเราก็จริงจังมากเรื่องเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแบบหลายๆอย่างที่เขาเขียนไว้อะมันค่อนข้างคล้ายปัจจุบันที่เป็นอยู่ตอนณตอนนั้นก็กินจ้ะกินทุกอย่างที่ขวางหน้ากิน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 จนน้ำหนักก็คือดีดขึ้นแบบจุดแบบว่าสูงที่สุดในชีวิตแล้ววันนั้นก็มาถึงก็คือนอนอยู่บ้านแม่ก็ด่าว่าเพ้อเจ้อไปไหมเนี่ยไม่ไปลงไม่ไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยฉันก็คือปงแล้วชีปงมากตอนนั้นก็บอกว่า
อีกไม่นานโลกก็จะแตก อืม
มึงอย่าออกจากบ้านนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเราเจ็บอ่ะก็เลยคิดว่าตัวเองอ่ะบอกกับตัวเองเสมออ้าวคุณนอนบนเตียงตายไปอย่าแบบว่าโรไททานิกอ่ะเข้าใจว่าตอนจบที่แบบว่าคุณยายโรก็คือนอนหลับตายแล้วตายไปไม่อยากเจ็บ
อืม สุดท้ายเป็นได้แค่โรดเอนเตอร์เทนเมนต์
เฉลยจ้ะจะตื่นมาประมาณห้าโมงเย็นจ้ะ เพื่อนก็คือ เพื่อนก็คือแชทมาในไลน์กลุ่ม ว่าอีควาแบบโดนล้อสารพัดว่าเออเยเนโลกแตกจ้ะแตกจริงโป๊ะเลยหน้าทั้งทั้งโลกก็แตกหน้าแตกปุ๊บตัวแตกขยายอืด
เหตุการณ์เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า fake news มีจริง
อืมนั่นแหละก็เลยทำให้ดิฉันปีนี้นะคะไม่เชื่ออีกต่อไปว่าโลกจะแตกเพราะว่าดิฉันผ่านประสบการณ์โลกแตกมาแล้วค่ะ
ซึ่งโดนมาแตกหน้าแตกตัวแตกด้วย
อืมน่าแหกมากแล้วก็คือโดนล้อมาจนถึงทุกวันนี้นี่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
คนเรามันต้องมีเรื่องผิดพลาดกันบ้าง
จุดที่แบบ ถูกต้อง อ่าตอนนี้นะคะหลังจากที่เราบอกว่ามันเยอะ
ก็คือราบพนาสูตร
อืมเหมือนแบบว่าพายุโหมกระหน่ำเหมือนโลกแตกไปแล้วแล้วก็คือตอนนี้คือซาก
ใช่ หิวไงเพราะว่าทำงานก็ต้องหิว
เออจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยแค่สามร้อยเจ็ดสิบบาทถูกมากคุณผู้ชม
อืม
A few moments later.
นี่ผมสั่งได้เลยป่ะครับ
อ่าเอาหวานยี่สิบแล้วของหนูเอาไข่
เราแยกไปเลย
ไข่มันขายไงนะป้า ไม่ไม่หมายถึงไข่เนี่ยฟองเท่าไหร่จะซื้อไข่อย่างเดียว
<laughs>
เราเล่น
ป้าซื้อมาแปดสิบตังค์ป้าขายสองบาท
โอ้นั้นไม่เอาแล้วเอาใส่โตเกียว
เนี่ยป้าจำได้ด้วยนะ
อ่าก็มากินบ่อยมาทีก็ซื้อยี่สิบสามสิบ
ป้าบอกว่ากูจะจำไม่ได้ไงมึงมาแต่ทีมก็กวนตีน เออ
ไข่ไม่ตีมันจะมีความแบบเวลาเรากินใช่ป่ะแล้วพอมันไม่สุกมันจะมีความแบบว่าไข่แดงอะแตกในปากแตกหนึ่งแตกในปาก
ดูไม่ดีเลย
ไม่มันอร่อย อ่ะมันมีใครกินแบบนี้มั่ง
ชอบ
มี เนอะ โธ
แต่มันไม่ต้องพูดก็ได้มั้งไอแตกในปาก
่ ไม่แต่เราอยากบอก texture ไงว่าเออคนงงว่าเรากินอะไรยังไงอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็จะเป็น feel นั้นพอด้วยความอยู่สายหนึ่งทุกอย่างก็ต้องมีร้านชื่อร้านว่าหนึ่ง
อ่า เออ หนึ่ง ไม่เกี่ยวเลยเอาจริงอ่ะโอเค
ฝากร้านคุณป้าไว้ด้วยนะคะใครผ่านมาแถวนี้ก็มาอุดหนุนคุณป้าได้ใจดีนะคะแถมเก่ง
สายหนึ่งสายหนึ่ง โตเกียวลุงโกโบรินะครับแต่ป้าขาย
อืม อืม
ลุงขายอยู่หน้าโรงพยาบาลท่าเกษมสอง
อ่าเดี๋ยววันหลังเราไปคุยกับคุณลุง
อ่าโอเค
อ่าลูกชายขายอยู่เมืองโน้นท่าเกษตร
อ
อ๋อืโอเค
ม
ไปครับ
ก็คือธุรกิจครอบครัว ก็สำหรับวันนี้นะคะมื้อเที่ยงเราก็ได้ทั้งคาวแล้วก็หวานเนาะในงบที่มันก็ราคาไม่แพง
เออ ใช่
ให้ดูก่อนที่บอกว่าไข่ไม่แตก ดี อ่ะ
นี่
พบกับพวกเราใหม่ใน อี พี หน้านะคะว่าเราจะพาไปหากินหาทำที่ไหนมาดูกันดีแล้วก็อยากให้เราไปที่ไหนก็คอมเมนต์หรือ inbox มาบอกได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางนะครับ Facebook Twitter YouTube TikTok
พบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้บาย
บาย ทำงานละ